สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนายกอไก่จากเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มาทำคลิปนะครับ อัปเดตนะครับในการทำโรงเรือนปลูกผักนะครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังไม่เสร็จสักโรงนะปัญหาที่เจอก็คืออาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ฝนตกบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ปัญหาที่สำคัญก็คือขาดแรงงานในการช่วยงานนะครับ ก็วันนี้ก็เลยมาทำคลิปนะครับ มาแนะนำในส่วนของ ตัว แปลง ที่ยกสูงนะครับ ยกแคร่สาเหตุที่ยกแคร่นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ปัญหาหลักๆ ก็คือความชื้นในดินนะครับ ความชื้นและก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่เรา เช่านะครับ เช่าที่จะทำ แปลงผัก ในกลุ่มนะครับปลูกผักในโรงเรือนนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นขอบสระนะครับ เป็นขอบสระที่สูงนะครับ สูงกว่าพื้นแปลงนะครับ พื้นแปลงตรงนี้นะครับ ซึ่งปัญหาที่เจอก็คือในส่วนของเป็นตัวนี้เป็นบ่อปลานะครับ บ่อปลาซึ่ง บ่อปลาตรงนี้มันมีความสูงกว่าตรงพื้นที่ตรง ด้านนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องทำแปลงยกสูงนะครับ เพราะว่า น้ำตรงนี้มันสูงกว่า แล้วก็เวลาน้ำที่เขาเอามาลงในบ่อปลาเนี่ย มันก็จะซึมออกด้านข้างของตัวคูตรงนี้นะครับคู สระตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันก็จะทำให้น้ำมันตัวนองตรงนี้นะครับ แต่วิธีแก้ปัญหานะครับก็คือต้องขุดร่องตรงนี้นะครับ ขุดร่องให้น้ำมันมาขังอยู่ในร่องตรงนี้แล้วก็ให้มันไหล ไปทางด้านนู้นนะครับ เราต้องการที่ว่าทำแปลงยกสูงอยู่ด้วยแล้วนะครับ เพราะว่าปัญหาในเรื่องของการทำงานด้วยนะครับ การทำงานการจัดการนะครับ แล้วก็ความชื้นนะครับแมลงในดินต่างๆนะครับ เราก็ทำการยกแคร่ตรงนี้ขึ้นนะครับ ต่อไปก็คือต้องมาขุดร่องอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าให้น้ำมันขังตรงนี้ แต่วันนี้ก็จะพามาดูตัวในส่วนของ ที่ทำนะครับว่าทำยังไงนะครับ ในส่วนของแปลงตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กโครงสร้างเหล็ก นะครับ คือตัวฐานก็คือเป็นตัวอิฐบล็อกนะครับ ซึ่งก่อจาก อิฐบล็อกสองก้อนไม่ใช่สองก้อน อิฐบล็อกก้อนครึ่งนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ตัวตั้งก็คือเต็มก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนฐานก็คือ เป็นตัวครึ่งของอิฐบล็อกนะครับ เราก็จะเอาปูน โอบไว้นะครับ และในส่วนของ ในรูของอิฐบล็อกนะครับ เราก็จะยัดปูนเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้โครงสร้างเขาแน่นนะครับนี่นะครับ ยัดปูนเข้าไปนะครับ ตัวฐานก็เหมือนกันนะครับ ยัดปูนเข้าไป เพื่อที่จะให้โครงสร้างเขาแน่นนะครับ ตัวแปลงตรงนี้ความยาว 17 เมตรนะครับ เพราะว่าโรงเรือนเรามีความยาว 18 เมตรนะครับ เราก็ทำแปลงของเรานะครับ ยาว 17 เมตรนะครับ ก็คือตัวเหล็กเนี่ยจะเป็น 3 ช่วงนะครับ ช่วงกลางเนี่ยเราจะตัดออกประมาณ 1 เมตรนะครับ เพราะว่า ความยาวของเหล็กเนี่ยมาตรฐานเขาคือ 6 เมตรนะครับ ถ้าเราต่อความยาวด้วย 3 ช่วง เหล็กเนี่ยมันก็คือประมาณ 18 เมตรนะครับ เราก็ตัดออกประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็จะได้ความยาวของแปลงเรือ 17 เมตรนะครับ ตัวโครงสร้างก็คือจะเป็นส่วนฐานแล้วก็ส่วนขอบนะครับ ก็คือส่วนฐานนี่ก็คือเราจะใช้เหล็ก กลมนะครับ เหล็กกลมขนาด 4 หุนนะครับ ความห่างของฐานตรงนี้นะครับ ก็คือ 80 เซนนะครับ ส่วนตัวขอบตรงนี้นะครับ เราใช้เหล็กกล่องนะครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเรามี หาได้ไหมนะครับ บางทีก็หาไม่ได้เราก็ใช้เหล็กตัวนี้แทนนะครับ ซึ่งตัวกล่องตัวนี้มันจะมีราคาถูกกว่านะครับ เหล็กที่ชุบซิงค์ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะป้องกันเรื่องพวก ความชื้นได้นะครับ ไม่เกิดสนิมง่ายก็คือเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ใช้เหล็กกลมก็น่าจะดีกว่า แต่ว่ามันจะอาจจะแพงกว่านะครับ เพราะว่าเหล็กกลมเนี่ยมันคิดว่ามันน่าจะทนความชื้นได้มากกว่านะครับ ก็ไม่ถือว่าโดนความชื้นตลอดนะครับ เพราะว่าตัวแปลงเนี่ยเราใช้กระเบื้องปูข้างบนนะครับ ความชื้นก็อาจจะโดนบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆบางจุดนะครับ แต่ก็คือไม่ได้โดนทุกจุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวต่อนะครับ คือเราจะทำความยาวตามเหล็กก็คือ 6 เมตรไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวต่อนี้ก็คือ ตัวกลางนะครับ ตัวกลางก็คือจะยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ ก็คือเราจะมาต่อกันประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเอาเหล็กมาเชื่อม ก็คือใช้เหล็กกล่องเหล็กกลมนะครับเหล็ก ในส่วนของตัวนี้ก็ใช้เหล็กกลมขนาด 6 หุนมาใส่ได้นะครับ แต่ในส่วนของฐานนี่ก็คือจะเป็นเหล็กกลม ขนาด 6 หุนนะครับ มาเป็นตัวประสานนะครับ แล้วเราก็จะยึดไว้อีกฝั่งหนึ่ง ยึดสกรูไว้ฝั่งหนึ่งเพื่อไม่ให้มันเลื่อนนะครับ ไม่ให้มันเลื่อน เดี๋ยวผมจะพาไปดูทางด้านโน้นนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ชื้นแฉะหน่อยนะครับ ตรงแปลงนะครับ เพราะว่าความ เรายังไม่ได้จัดการเรื่อง น้ำตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็จะเอาเหล็กกลมนะครับ ตัวนี้ก็คือเหล็กกลม 6 หุนนะครับ มาตัวเชื่อมแล้วก็ยึดสกรูไว้ฝั่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะให้ไม่ให้มันเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ การประคองโครงสร้างมันก็จะอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ เนี่ยสังเกตดูตัวนี้ห่างหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ขยับเข้ามานะครับ ก็จะต้องใช้ตัวข้างบนนี้ก็คือใช้เหล็ก4 หุนนะครับ เหล็กกลมหรือเหล็กกล่องก็ได้นะครับ เหล็กกล่อง แต่ว่าเหล็กกล่องก็ต้องใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้เป็นเหล็ก4 หุนก็ต้องใช้เหล็ก กล่องขนาด6 หุนนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กกลมนะครับเหล็กกลมขนาด4หุนเราก็ต้องใช้เหล็ก กลมขนาด6หุนนะครับมันก็จะประคองก็คือ อย่างตัวนี้ก็คือ นี่นะครับข้างล่างก็คือเป็นเหล็ก กลมขนาด6หุนนะครับ ตัวเชื่อมระหว่างตัวรอยต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ยึดสกรูไว้ จะมองไม่เห็นนะครับยึดสกรูไว้ข้างบนนี่แหละนะครับ ก็จะประมาณนี้เพื่อไม่ให้มันเลื่อนนะครับถ้ามันเลื่อนแล้วมันก็จะอาจจะเหล็กอาจจะหล่นตกลงไปนะครับขอบ คือตัวขอบเนี่ยไม่ได้รับน้ำหนักมากนะครับก็คือเราประคองแค่ประคองดินข้างไว้เฉยๆนะครับ ซึ่ง บางทีก็คือ เราก็ไม่ต้องทำเหล็กใหญ่มากนะครับ การเชื่อมของเหล็กคานตรงนี้นะครับก็คือ เราเชื่อมประคองตัวขอบเฉยๆนะครับก็คือความห่างของเหล็กคานตรงนี้ก็คือช่วงละ2เมตร2เมตรนะครับ ส่วนตัว ความสูงของขอบแปลงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ20เซนนะครับ20เซน นะครับโดยประมาณนะครับ ส่วนการตั้งอิฐบล็อกนะครับ การตั้งอิฐบล็อกเนี่ยก็คือ ความห่างอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ เพราะว่าคำนวณดูแล้วมันน่าจะใช้อยู่ประมาณ12คู่นะครับ12คู่ก็คือแปลงหนึ่งก็ใช้24ก้อน24เสานะครับ24ฐาน นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับประมาณตัวแปลงที่ปูกระเบื้องอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ก็คือจะประมาณนี้นะครับสำหรับการทำแปลงยกแคร่นะครับ ส่วนการปูกระเบื้องนะครับสังเกตดูว่า มันจะสลับกันนะครับเพราะว่าตัวนี้ทางด้านนูนขึ้นมันก็จะ มาชนกันนะครับอีกแผ่นนึงก็คือคว่ำลง แล้วก็เอาอีกแผ่นนึงคว่ำลงมาชนกันนะครับเราไม่ได้ปูแบบทับซ้อนกันนะครับ เราปูแค่ชนกันนะครับเพื่อเป็นการ ประหยัดกระเบื้องนะครับแล้วก็ การระบายน้ำก็อาจจะ ให้มันระบายลงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็คือไม่ได้ห่างกันมากนะครับแค่ประมาณนี้นะครับความห่างก็ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะห่างกัน ประมาณนี้นะครับดินมันก็อาจจะ ซึมออกบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าช่วยประคองแต่ว่าให้การระบายน้ำมัน สะดวกขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆถ้าจะดีก็คือ วางทับซ้อนกันยิ่งดีนะครับแต่ว่า มันก็จะเปลืองกระเบื้องเราหน่อยนะครับ เพราะกระเบื้องนี้เราก็ซื้อของเก่าเข้ามานะครับ ก็ถือว่าแพงเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งค่าขนส่งด้วยอะไรด้วยนะครับก็ตกแผ่นละ25 บาทนะครับที่ซื้อมาทำตรงนี้นะครับ แปลงหนึ่งก็ใช้ประมาณ34แผ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นงบประมาณนะครับเป็นตัว ที่ต้องลงทุนนะครับเพราะว่ามันสามารถทน น้ำทนความชื้นได้นะครับ ตัวกระเบื้องนะครับ ถึงมันจะเป็นกระเบื้องเก่าแต่ว่ามันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ จริงๆขนาดเท่านี้ก็เอาไป มุงหลังคาอะไรได้อยู่นะครับแต่ว่าก็คือมันก็ เราซื้อมาเพื่อจะทำแปลงนะครับ ก็จะต้องเอามาทำแปลง ในส่วนของผ้านะครับผ้าตะข่ายตรงนี้ นะครับ ทำไมถึงใช้ผ้าตะข่าย มุ้งตรงนี้นะครับเพราะว่าคิดว่ามันน่าจะทนกว่า ทางพี่เขาเคยใช้ตัวตะข่ายสีฟ้านะครับที่เป็นตะข่ายเขาเรียกผ้า รางฟ้านะครับ ที่เขามาทำพวก บ่อปลาอะไรต่างๆนะครับ ก็ตัวนั้นมันจะไม่ทนนะครับเพราะว่ามันโดนแดดโดนแดดเนี่ยแล้วก็กับเหล็กเนี่ยนี่ครับกับเหล็กตรงเนี้ย ถ้านานๆไปเนี่ยพี่เขาเคยบอกว่ามัน โดนสายยางเมื่อก่อนเขาใช้สายยางรดน้ำเขาก็ลากไปลากมาเงี้ยมันก็ถูไปถูมา มันก็ทำให้ขาดง่ายนะครับก็คิดว่าตัวเนี้ยมันน่าจะทนกว่านะครับเพราะว่าโรงเรือนเนี่ยอายุการใช้งานก็ตีไปประมาณสัก 3-4 ปีขึ้นนะครับมันก็น่าจะอยู่ได้อยู่นะครับ จะปูแค่ประมาณสัก20 30 เซนนะครับเนี่ยจากปูขอบเข้ามาเพื่อประคองดินเฉยๆนะครับไม่ได้ปูเต็มพื้นแปลงนะครับ ก็จะประหยัดตรงนี้ไปนะครับก็ช่วยประคองดินเฉยๆนะครับ ส่วนตัวดินนะครับที่เอามาใส่แล้วตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นดินที่หมักนะครับไม่ใช่ดินนะครับเป็นไอ้แกลบนะครับหมักกับพวก มูลสัตว์นะครับเป็นขี้วัวขี้ไก่นะครับที่หมักไว้ น่าจะ2 เดือน 3 เดือนแล้วนะครับย่าง3 เดือนแล้วนะครับแล้วก็เอามา หมักเป็นกองไว้ทางด้านนู้นนะครับ พี่เขาว่าหมักไว้ทางด้านนู้นนะครับแล้วก็ขนใส่กระสอบนะครับขนใส่กระสอบมานะครับ แปลงหนึ่งก็จะใช้อยู่ประมาณ25นะครับ25กระสอบนะครับ ก็ยังน้อยไปผมว่ายังถือว่าน้อยไปอาจจะต้องใส่สัก30กระสอบด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าดิน ถ้าดูมันจะมีส่วนของที่เป็นร่องกระเบื้องเนาะ เป็นรอนกระเบื้องขึ้นมามันก็จะดูเหมือนกับพื้นที่มันก็ไม่สูงมากนะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก2 เซนเองแต่ข้างล่างมันก็อยู่ที่4-5 เซนอยู่แล้วนะครับ มันก็น่าจะ ปลูกได้อยู่ตามร่องนี้นะครับแต่ส่วนตรงรอนนี่ก็อาจจะเว้นไว้ การปลูกอาจจะปลูกแค่ในส่วนของร่องกระเบื้องนะครับ นี่นะครับแต่ว่าตัวนี้มันโดนฝนมาหลายรอบแล้วนะครับเพราะว่าเราดินมาใส่เราก็ยังไม่ได้มุงหลังคานะครับ ก็เพื่อว่าเราจะทำงานให้สะดวกก็คือเรายังไม่ล้อมโรงเรือนนะครับ เพราะว่าถ้าล้อมแล้วมันก็จะเข้าลำบากนะครับอันนี้เราเดินเข้าข้างเข้าอะไรได้นะครับก็เอาดินเข้าไปได้ง่ายสะดวก ก็จำเป็นจะต้องเอาดินเข้าให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะล้อม แต่ว่าที่ยังไม่แปลงนี้ก็ล้อมไว้บ้างแล้วนะครับ แต่ปัญหาคนงานไม่มานะครับก็เลยไม่ได้ขึ้นโครงสร้างนะครับไม่ได้ขึ้น ปูข้างบนนะครับ ก็เลยล้อมได้แค่ ด้านเดียวนะครับก็ตามเวลาที่เราทำงานได้นะครับ ก็ปัญหา คือตอนนี้ก็คืออยากล้อมให้เสร็จนะครับล้อมให้เสร็จแล้วก็มุงโครงสร้างติดตั้งประตูนะครับ ติดตั้งประตูตรงนี้นะครับก็ตามโครงสร้างมาแล้วนะครับแต่ก็ ยังไม่เสร็จนะครับ เราจะล้อมมุ้งไว้ก่อนนะครับเราใช้ตัวรางยึด เอามุ้ง ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ยึด เป็นแนวไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ว่ามุ้งเนี่ยมันจะยึดไว้ก่อนถ้าเรา เอาเข้ากับพลาสติกเนี่ยมันจะทำให้ทำงานลำบากนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาพลาสติกมาใส่แล้วก็จะล็อกด้วยตัวลวด สปริงนะครับล็อกตามรางที่ยึดมุ้งไว้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการที่จะทำนะครับ ส่วนตัวฐาน หลังจากมุ้งกางเสร็จแล้วนะครับก็จะ ขุด นะครับขุดฝังมุ้งลงไปนะครับให้ตึงนะครับ ตามพื้นเนี่ย นะครับ ตามขอบพื้นตอนนี้ก็คือแค่ปูมุ้งไว้ก่อนนะครับ กางมุ้งไว้ก่อนนะครับแต่ยังไม่ได้ยึดเพราะว่าถ้ายึดแล้วก็คือลมมันจะต้านลมนะครับ ตอนนี้เราก็ปล่อยไปก่อนตาม รอแรงงานก่อนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับการ แนะนำนะครับการแชร์ประสบการณ์การทำโรงเรือนของผมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ ชื่นชอบนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเป็นกำลังใจก็ฝากติดตาม ทางช่องเกษตรอินดี้วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับผมก็ พยายามจะ แชร์ในเรื่องราวที่ผมทำอยู่นะครับเผื่ออาจจะเป็นประโยชน์เป็นไอเดีย ให้ใครหลายๆคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวนะครับทำงานก่อนนะครับ ก็อาจจะต้องไปเชื่อมแปลงต่อนะครับเพราะว่าวันนี้ก็รอ คนงานก็ไม่มานะครับก็อาจจะต้องทำงานคนเดียวนะครับวันนี้ นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ